สวัสดีครับ ผมอ้นวรพจน์ผู้ฝึกสอนโตโยต้าวันนี้ผมพามาชม Yaris รุ่น Sport Premium X-URBAN รุ่นที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษมูลค่า 44,600 บาททำให้ Yaris รุ่น Sport Premium X-URBAN รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 728,600 บาท โดยสีภายนอกมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีได้แก่สีขาวมุกหลังคาดำ สีแดงหลังคาดำ และสีเทาหลังคาดำ โดยสีขาวมุกราคาจะเพิ่มอีก 7,000 บาท ในส่วนของชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ X-URBAN นี้มีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปบ้าง ตามผมไปชมกันเลยครับ ชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษนะครับในรุ่น X-URBAN นี้เริ่มจากด้านหน้า มีการติดตั้งชุดสเกิร์ตด้านหน้าเป็นสีเทาตัดดำเมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วทำให้ Yaris รุ่นนี้นะครับดูสปอร์ตสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับต่อมาเดี๋ยวผมพาไปชมด้านข้างครับ มาดูด้านข้างนะครับตัวนี้ก็มีการติดตั้งชุดตกแต่งซุ้มล้อเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถดูสวยงามเลยนะครับ ตัวล้อเป็นล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วลายสปอร์ตสวยงามตัวฝาครอบดุมล้อนะครับมีสัญลักษณ์ตัว X บ่งบอกเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ มาพร้อมด้วยยางซีรีส์ 195/50 R16 นะครับ ตัวโช้คอัพช่วงล่างเนี่ยมีการปรับในเรื่องของโช้คอัพและสปริงแบบยกสูงทำให้รถคันนี้มีความสูงมากกว่ารุ่นมาตรฐาน 30 มิลทำให้เวลาเรามองจากด้านข้างแล้วตัวรถมีสไตล์ crossover มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ อุปกรณ์พิเศษชิ้นต่อมานะครับในด้านข้างมีการติดตั้งตัวสเกิร์ตข้างนะครับรับกับตัวชุดตกแต่งซุ้มล้อเป็นสีดำเช่นเดียวกันและยังมีชุดตกแต่งข้างประตูนะครับทั้งประตูด้านหน้าและก็ประตูด้านหลังยาวมาเลยนะครับเส้นสายเนี่ยบอกเลยว่าลงตัวมากๆนะครับรับกับตัวชุดตกแต่งซุ้มล้อตั้งแต่ด้านหน้านะครับยาวมาถึงด้านหลังเลยตัวด้านหลังเองก็มีชุดตกแต่งซุ้มล้อเช่นเดียวกันสีดำนะครับรับกันมาสวยงามมากๆเลยนะครับลงตัวมากๆตัวด้านหลังเองเนี่ยในเรื่องของตัวโช้คอัพกับคอยสปริงก็มีการปรับปรุงให้ เป็นแบบโช้คอัพและคอยสปริงแบบยกสูงนะครับตัวรถก็จะสูงขึ้น 30 มิลเช่นเดียวกับตัวด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ตามผมมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับตกแต่งสวยงามนะครับก็คือมีการติดตั้งตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับสวยงามเลยเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับ ลงตัวสวยงามมากๆที่สำคัญเลยนะครับในรุ่น Sport Premium X-URBAN รุ่นนี้นะครับมีสัญลักษณ์นะครับรุ่น X-URBAN นะครับติดตั้งอยู่บริเวณด้านหลังนะครับเป็นสัญลักษณ์รุ่น X-URBAN นะครับติดตั้งมาให้เลยนะครับสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษภายนอกนะครับที่มีการติดตั้งมาให้ในรุ่น Sport Premium X-URBAN รุ่นนี้นะครับทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างครับว่าภายในมีอะไรเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากรุ่น Sport Premium บ้างนะครับมาดูภายในของ Yaris รุ่น Sport Premium X-URBAN บ้างนะครับภายในต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานตัวรถนะครับในรุ่นนี้ก็คือมาจากรุ่น Sport Premium เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นออปชันหรือฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับก็คืออย่างเช่น มาตรวัดนะครับเรืองแสงออปติตอนพวงมาลัยพร้อม multifunction เครื่องเสียงนะครับเป็นแบบจอสัมผัสรองรับระบบ Apple CarPlay ระบบเครื่องปรับอากาศเป็นแบบแอร์อัตโนมัติ กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ มีการติดตั้งกล้องบันทึกอุบัติเหตุทั้งด้านหน้าและด้านหลังมาให้นะครับรวมทั้งยังมีระบบ Toyota Safety Sense ไม่ว่าจะเป็น PCS หรือ LDA นะครับ ส่วนเอกลักษณ์ภายในของรุ่น Sport Premium X-URBAN นั้นก็คือสีภายในที่เป็นสีแดง Terra Rossa ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 จุด จุดแรกคือบริเวณพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง สีดำตัดด้วยหนังสีแดง Terra Rossa และยังเดินตะเข็บสีเงินดูแล้วสวยงามมากๆเลยนะครับ จุดที่ 2 ก็คือตัวเบาะนั่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็เป็น two-tone สีดำตัดด้วยหนังสีแดง Terra Rossa เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีการเจาะรูให้ดูสปอร์ตสวยงาม และยังมีการเดินตะเข็บสีเงินเป็นรูปสัญลักษณ์ตัว X บ่งบอกเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของรถรุ่นนี้ นอกจากอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษภายนอกที่ให้รถคันนี้ดูสปอร์ตเป็นแบบสไตล์ crossover แล้ว ภายในก็ยังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเช่นเดียวกัน เป็นรถที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือ Yaris รุ่น Sport Premium X-URBAN รุ่นที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้า คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ